สวัสดีครับอยู่กันที่ร้านข้ามขอบครับวันนี้เรามานำเสนอนี่นะครับรอก Shimano Curado MGL นะครับที่เห็นนี่ก็จะเป็นหมุนขวานะครับ 70HG กับ 150HG หมุนขวาเท่านั้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมคุณไม้
มันสายได้ตามหลัง
HG นี่รอบอะไร
-7ครับ
HG นี่รอบ 7 นะครับ 7.4 เลยตัวนี้ตัวนั้นเท่าไหร่
7.4เหมือนกันครับ
7.4 เหมือนกันนะครับนะตัวหนึ่งเป็น 70 อีกตัวหนึ่งเป็น 150 ไม่เหมือนกันใช่
แต่ไม่เหมือนกันนะ
แต่ spool
ไม่เหมือนกันอะสเปคไม่เหมือนกันอะ
สเปคไม่เหมือนกันจริงด้วยนะครับตัว Curado MGL 70HG ตัวนี้นะครับรอบ 7.4 แต่แรงเบรกตัวนี้จะต่างกันนะฮะแรงเบรกของไอตัวเขียวเนี่ย 70HG เนี่ยแรงเบรกจะอยู่ที่ 5.5 กิโลแต่ถ้าเป็น 150HG ตัวนี้จะอยู่ที่ 6 กิโลนะครับน้ำหนักตัวนี้เบากว่า
ใช่
185 กรัม
มองไหม
แต่ส่วน 70HG เนี่ย 195 กรัม
ตัวเล็กกว่าหนักกว่า
10เล็กกว่าหนักกว่า แต่ใหญ่กว่า
แต่ว่ามันได้กระเป๋ากว่าแต่พอ
ลูกปืนต่างกันด้วยนะ
อันนี้ พออันนี้น้ำหนักต่างกันอะ
แปลว่าตัวนี้เจ๋งกว่าใช่ไหม
ฮะ
ตัวนี้เจ๋งกว่าเหรอเบรกก็เยอะน้ำหนักก็เบาแต่ตัวนี้น้ำหนักเบาเห็นไหมตัวนี้ลูกปืน6+1ตัวนี้8+1
อันนี้เด็ดกว่า
แต่นี้เด็ดกว่า
ใช่แล้ว
นะ
อันนี้ลูกปืนเยอะ
หมุนเก็บสายเท่ากันนะ1รอบก็74เซนนะครับโอ้โห
ราคาก็ต่างกันด้วย
ต่างกัน นะลองเปิดมาวางบนกล่องคู่กันก่อนเลยแล้วก็เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบเหมือนกันนะครับนะคุณไม้แกะออกมาละเอ๊แค่ดูงี้ก็สวยนะเนี่ย
70 แต่สวยหรือไม่สวย
สีตรงนี้เหลือบออกเขียวนะเนี่ย
ใช่เลยครับ
ตัวนี้เหลือบออกเขียวตรง Star Drag เนี่ยนะ
ตัวไรเดอร์จะเป็นในตัวผู้ตัว
แล้วก็ปรับคอน spool นะปรับคอน spool ตรงเนี้ยก็ออกอมเขียวตามที่เห็นเลยนะครับตัวนี้จะเป็น 70HG โอ้อันนี้เล็กกว่านะ
ใช่แล้ว70ก็เล็กกว่า150เนาะ
70 นี่เล็กกว่า
เล็กกว่า
150 นะ
แต่ว่า
เอามองงี้เลย
ดูแต่หนักกว่า10กรัม
หนักกว่า 10 กรัม
แต่ลูกปืนเพิ่มอีก2ลูก
ลูกปืนเพิ่มอีก2ลูกตัวนี้ลูกปืนเยอะกว่าตัวนี้
เยอะกว่าใช่แล้ว
นะครับแต่น้ำหนักตัวนี้จะเยอะกว่าตัวนี้
ใช่แล้ว
จะไม่งงนะต่างกันยังไง 70HG 10150HG นะฮะหมุนขวาตัวนี้มีเฉพาะหมุนขวานะฮะปรับคอน spool ตามที่เห็นออกสีนี้เลย
ป
แล้วตัวปรับคอน spool นี่จะเขียนว่า MGL
ั๊ม ใช่แล้ว
นะครับตัวนี้เขียนไหมตัวนี้ก็เขียนนะตัวนี้ก็เขียน
เพียงครับ
MGL นะครับ ลูกปืนอะไรเหมือนกันหมดตัวนี้ คลิกเสียงมีไหม
คลิกเสียงไม่มีครับ
ตัวนี้คลิกเสียงไม่มีนะ
ไม่มีครับไม่ใช่เป็น BFS ครับ
ไม่ใช่ BFS นะ
MGL
ตัวนี้ spool เป็น MGL นะครับ
เนียนครับเนียน
เนียนเนียนเฟรมเป็นไรฮากาเน่ป่ะ
ยังเลือนครับ ครับ
รอบ
ยังเลื่อน
7.4 หมุนขวาเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ Curado MGL 70HG กับ Curado MGL 150HG
ยังเลื่อน อันนี้จะเลื่อนกว่าครับ
ตัวนี้ลื่นกว่าคุณไม้บอกตัวนี้ลื่นกว่านะ ตัวกล่องเขียวนี่นะ แต่ถ้าเป็น Curado MGL ตัว 150HG เนี่ย จะเบา อันนี้เบา อันนี้หนัก
มากกว่า
อันนี้จะลื่นกว่า แต่อันนี้ลื่นไม่เท่าตัวนี้
เปลี่ยน ใช่ครับ
ตัวนี้จะลื่นกว่านะครับ รอบเท่ากัน body ตัวนี้จะใหญ่กว่า
นี่เก็บสายได้เยอะกว่า
body อันนี้เก็บสายได้เยอะกว่า แต่ตัวนี้จะเก็บสายได้น้อยกว่า เพราะว่าหน้าตัวนี้มันแคบนะ
เอาไว้ใช้สายเล็ก
หน้าตัวนี้แคบ ไว้ใส่สายตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาละ
ๆใช่แล้ว
นะครับ ตัวนี้จะใหญ่ขึ้นมาคือ ดูตามเลขเลย 150 กับ 70 นะ เลข 70 นี่ก็จะเล็ก
ใช่แล้ว
150 นี่ก็จะใหญ่ จะเทียบเป็นเบอร์ ถ้าเป็นรอก spin นี่ก็จะเป็นเบอร์ 800 เบอร์ 1000 เบอร์ 2,000 เนี่ยนะไม้นะ
ใช่แล้ว
แต่ตัวนี้มันเป็นรอกหยดน้ำนะฮะ รอกหยดน้ำที่เห็นอยู่ก็เป็น Curado MGL นะครับ spool MGL ก็ไม่มีอะไร ตัวนี้เป็น micro module เฟืองแบบละเอียด
ใช่แล้ว มีเหรียญสอง
เฟืองแบบละเอียดนะครับ ตัวนี้นะ ราคา ไม่น่าแรง ไม่น่าแรงเลย นี่ มาดูด้านล่าง เดี๋ยวเขาจะเปิดฝาข้างหน่อย มาดูตัว 70HG ก่อนที่จะทราบราคานะฮะ มาเปิดฝาข้างกัน ตัวนี้มาเป็นลูกปืนให้มาถึง8+1 นะครับ นี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร เม็ดลา
เม็ดลาสีลูกครับ
นะฮะเม็ดลา4ลูก ใครจะไปแต่ง spool ดูถ้วยด้านในครับ ใครจะไปแต่งลูกปืน ใครจะไปแต่งถ้วยก่อนแล้วแต่
อัน นี้
แต่แค่ spool ให้ MGL มาก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ
ไม่ได้แดง ไม่ใช่เด้งถ้วยนะมันได้ไว้เขาเด้งถ้วยครับ
มาดูตัว MGL 150HG
อ๋อมันจะปรับ ละเอียดอยู่คนละทีเลยครับปรับละเอียดอยู่นี่ครับ
ปรับละเอียดตัวนี้อยู่นี่ แต่ถ้าเป็นตัว
นี่
150 นี่อยู่ด้านล่าง
ข้างหลังครับ เดี๋ยว
อยู่ข้างล่าง การเปิดก็อยู่ข้างล่าง ปรับก็อยู่ข้างล่าง ก็แล้วแต่ฝาตัวนี้ก็บิดออกแบบนี้นะครับ แต่ตัวนั้นก็คือออกมาทั้งฝาเลย
ใช่แล้วครับ
นะ ตัวนี้ออกมาทั้งฝานะตัว
นี่มันจะมีสาว
70 แต่ถ้ามันเป็นตัว 150 HG เนี่ย เม็ดลาจะเยอะกว่าอีก
โพสต์ปูใหญ่กว่าครับ
อ๋อ spool ใหญ่กว่า เม็ดลาให้มาถึง 1 2 3 4 5 6 ตัว
6ตัว
ถ้าจะใช้เราก็ต้องปิดลงใช่ไหม
ถ้านี่คือเปิดไว้นี่เปิดไว้แค่นิดเดียว
เอาลง เปิดนี่คือ
เปิด
กดลง
กดลองนี่ครับ
เปิดนี่คือกดลงแต่ถ้าปิดก็คือยกขึ้น
ยกขึ้นให้มันเข้าล็อกครับ
ยกขึ้นให้มันเข้าล็อกเดี๋ยวเขาจะงงว่าเปิดปิดคืออะไรเปิดอะไรปิดนะครับยิ่งเหลือเม็ดเดียวนี่มันยิ่งพุ่งเลยนะ
ยิงเลื่อนครับใช่ครับ
ยิ่งลื่นเลยนะตัวนี้คือ spool มันจะใหญ่กว่านะครับไอ้ฝาเมื่อกี้มันเปิดได้โอเคเลยนะ
ใช่ครับโอเค
ฝาแบบ ไม่หลุดอะแต่ถ้ารุ่นนี้ถ้าฝาหลุดมาแล้วหายนี่ก็คือต้องซื้อบริษัทไหม
โอ้น่าจะต้องรอนานด้วยครับ
แน่รอนานเพราะช่วงนี้บริษัทโอ้โหขาดแคลนของเยอะมากเลยนะครับ กับ Curado นี่นะตระกูล Curado DC ไม่ต้องถามนะครับทั้งรอบ6รอบ7ไม่มีนะฮะ ตัวนี้ Star Drag สวยจังเลยคุณไม้
ครับสวยครับ
ในความรู้สึกเรานะ แขนก็สวยด้วย ดูสิ Curado 150 HG ตอนนี้เหลือเฉพาะหมุนขวานะฮะ เรามาดูในเรื่องของราคา Curado MGL 70 HG ราคาอยู่ที่
ราคาอยู่ที่นี่ครับนะฮะ
150 7มาพูดถึง 70 HG นะครับ 70 HG ราคาอยู่ที่ 5,850 บาท ส่วน 150 ตัวนี้นะ 150 HG นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 5,290 บาทนะครับ ค่าจัดส่งชิ้นละ 80 บาทนะ ก็มากันเร็วไปกันเร็วบอกได้เลย ใครที่กำลังตามหารอก Curado Shimano Curado MGL รุ่น 70HG กับ 150HG เท่านั้นนะ หมุนขวาเท่านั้น แต่ถ้ามันเป็นหมุนซ้ายมันจะเป็น 71 นะ ไอตัวนี้ก็จะเป็น 151 แต่ตัวนี้มีเฉพาะหมุนขวานะครับ
ใช่แล้ว
สนใจก็สอบถามกันเข้ามา เดี๋ยวทิ้งลิงก์การซื้อสั่งซื้อไว้ข้างล่างนะ ไปกันก่อน อยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลาครับ นี่ Curado MGL Curado MGL 150 นะ กับ 70 นี่ 2 ตัว ไปแล้วครับ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามครับ